มีการตั้งคำถามขึ้นมามากว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาระยะหนึ่งถึงตอนนี้อะไรที่ทำให้มันเกิดบรรยากาศคึกคักขึ้นมาอีก
โอ้นี่ ขยับผิดปกติ มีสองขยับผิดปกตินะในช่วงการเมืองร้อนแรงแบบนี้ว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยแตกแยกทางกันไหมหรือว่าตบอยู่ไปก่อนเนี่ยแต่พลังประชารัฐเขาขยับก่อน
ตอนนี้ เขาชนกันโครมระหว่างแดงกับน้ำเงิน
ซึ่งในทางการเมืองนักวิเคราะห์ต่างๆคนในแวดวงการเมืองพอจะคิดได้ ว่าการเตรียมตัวขยับเพื่อที่จะเข้าร่วมรัฐบาลไหมกรณีที่แดงกับน้ำเงินเขาแตกกัน
เอา
เอา
ก็น้ำฝ่ายแดงเขาประกาศไว้ก่อนหน้านั้นแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่มีวงสุวรรณอยู่ใน
ทำไมอะ
คณะรัฐมนตรี
พี่โอดูนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณหลายปีมาแล้วปี51หรือเปล่า51 52โอ้โหแรงมากนะจบแล้วครับนายอะ คิดว่าจะไม่ร่วมกันแล้วนะ
เพราะ
สุดท้ายร่วมรัฐบาล
ผม ว่าดาบสำคัญที่สุดที่ทำให้กินแหนงแคลงใจจนปัจจุบันระหว่างค่ายน้ำเงินกับค่ายแดง คือการตั้งโต๊ะแถลงของคุณเนวินชิดชอบ
ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชที่ถูกหัก
นั่นไง
คาสภาครับ
เป็นยังไงล่ะ อันนั้นก็หนักนะ
อันนั้นหนักหน่วงที่สุด
แล้วคุณทักษิณกับลุงป้อมเนี่ยก็คบหากันมานานนะ คบหากันมานานเพียงแต่ว่าบางกลุ่มบางคนสงสัยว่า
นาน
รัฐประหาร ทั้งคุณทักษิณและรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ลุงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
อันนั้นคือข้อสังเก
<laughs> ข้อสังเกต
ตของผู้นำจิตวิญญาณฝ่ายแดง
เพราะตอนนั้นเป็นเหมือนกำลังพลเป็นแกนหลักของฝั่งกองทัพซึ่งไม่ใช่ลุงป้อมคนเดียวนะลุงตู่ด้วย
ใช่
แต่พี่โอดูสิ วันสุดท้ายของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
คือการพาคุณทักษิณกลับบ้าน
ลงน้ำนะ
ลงนามและก็มอบหมายให้คนไปทำหน้าที่พาคุณทักษิณ
เห็นยัง
เข้า
เขายังนั่งกันได้เลย นะเพราะนั้นภาษาอะไรที่แบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับลุงป้อมเนี่ยจะเคลียร์ใจกันไม่ได้ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเพื่อไทยต้องการได้เสียงเข้ามาเติมมาเพิ่มกรณีที่แบบไปด้วยกันกับภูมิใจไทยไม่ได้
นี่
เพราะนั้น
อันนี้ผมคิดตามอยู่นะ
เราเป็นแกนนำพลังประชารัฐกุนซือเสหรือว่าลุงป้อมต่างๆเนี่ยก็ต้องเริ่มขยับ
โอ้มีโอกาสครับนาย
ตอนนี้มีขยับแล้วสองปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์แรกคือการมีสมาชิกของพรรคเข้ามาร่วมอีกจำนวนร่วม20กว่าคน
และ
แสดงว่าป่าเนี่ยที่เคยเงียบสงัด กลับมาคึกคักด้วยสิงสาราสัตว์เช่นเดิม
คือในไส้ในอ่ะถ้าไปดูแล้วเนี่ยที่ประกาศตัวผู้ว่าที่ผู้สมัครสสอีสานเนี่ยนะถ้าดูแล้วคือส่วนใหญ่แล้วคือสสสอบตกอ่ะแต่ เป้าหมายไม่ได้อยู่ตรงนั้นเป้าหมายอยากให้เห็นภาพของการเคลื่อนเป้าหมายอยากเห็นว่าคนเนี่ยไม่ใช่ออกอย่างเดียวนะ
ครับ มี
ที่20 คนไปกับผู้กองตรงนั้นออกอย่างเดียวและแนวโน้มที่จะถูกกล้าทำถูกใครแล้วเนี่ยดูที่เหลือมาจากมาเพื่อไทยมากล้าทำอีกไอ้นี่คือภาพก่อนหน้านั้น แต่พออยู่ปั๊บมีการประกาศตัวมี20 สสว่าที่ผู้ว่าสสผู้สมัครในภาคอีสานซึ่งถ้าไปดูไส้ในเนี่ยคือเป็นสสตกๆนั่นแหละ
ผู้สมัคร
แต่ต้องการให้
แต่ทำให้บรรยากาศของพรรคคึกคักขึ้นมา
มีขาเข้าก็เหมือนบัญชีพี่โออ่ะมันต้องมีขาเงินฝากด้วยไม่ใช่จ่ายออกไปอย่างเดียว
อ๋อ มันมีแต่ออก
<laughs> มีบัญชีมันต้องมีเข้าบ้าง นะไอ้นั้นหนึ่งปรากฏการณ์ อันที่สองการออกมาให้สัมภาษณ์ของลุงป้อมยาวเลย ออกอากาศ2 วันติดต่อกันในช่อง 7โอ้นี่
อ๋อ รายการลุงยิ่งกันนะ
ยิ่งศักดิ์ลุงยิ่ง
ลุงยิ่ง อ๋อ
ก็สัมภาษณ์ลุงยิ่งดีกว่าสัมภาษณ์พี่บีพี่โอ <laughs> คือแต่เห็นการขยับถามทุกเรื่องไง พี่โอสังเกตคำถามถึงความสัมพันธ์คุณทักษิณไหมคือลุงยิ่งไม่ได้ขยี้ถามแล้วหายแต่ว่า
ทำแล้วหาย
ลุงป้อมไม่ได้มีอารมณ์แบบขยายหรือว่าแบบดู ขัดแย้งนะก็พูดแบบลอยๆเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไรกัน
ไม่ค่อยมีอะไร
อารมณ์เหมือนกับไม่ได้มีอะไรกันเห็นยังพี่โอสังเกตไหมตอบคำถามเรื่องคุณทักษิณไม่นั่นนะ
จริงๆนะ จริง ใช่
ไม
ไม่ได้มีเป็นปฏิปักษ์
่มีอารมณ์ไม่มีปฏิปักษ์ดูเหมือนกับคนรู้จักแต่ว่าไม่สนิทแต่ว่าไม่ได้ขัดแย้งกัน
ไม่มีปฏิปักษ์ จริงๆนะพี่วี ลุงป้อมเนี่ยสนิทกับใครรู้ไหม
คุณหญิง
คุณหญิงพจมานครับ
คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิง
คุณหญิงพจมานเขารู้จักเขาพูดคุยกัน
และเป็นผบ.ทบ.นี้สมัย
ก็
คุณทักษิณเนี่ย
คุณทักษิณตั้ง
เป็นคนตั้งใช่ไหม
คุณทักษิณตั้ง เพราะฉะนั้นบริบทของลุงป้อมที่ออกมาเคลื่อน ทั้งในมิติของพรรค ทั้งในมิติของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อสร้างความกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย
ใช่
ผมว่ามันกำลังเป็นการเมืองการละครอะไรสักอย่างหนึ่ง
หนึ่งเปิดตัวผู้สมัครภาคอีสาน20 2ลุงป้อมให้สัมภาษณ์ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเคยมีแฟนเคยอกหักกี่ครั้ง 3ผู้บริหารพรรคคุณไพบูลย์บอกว่าอภิปรายซักฟอกครั้งนี้ลุงป้อมจะอภิปรายด้วยเห็นยัง3ปรากฏการณ์ลุงป้อมจะอภิปรายเห็นยังที่เราพูดตลอดอยากเห็นลุงป้อมอภิปรายเนี่ยครั้งนี้อาจจะเห็นเฮ้ยผมจริงๆส่วนตัวไม่ได้สนับสนุนให้ลุงป้อมอภิปรายนะเพราะคุณในฐานะพรรคหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านอันดับ2หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านอันดับ2นะรองจากประชาชนนะ พรรคประชาชนเสร็จนะประชาชน 143พลังประชารัฐลุงป้อมหัวหน้าพรรคนี่20ที่เหลือก็เป็นพรรคเล็กๆเลยไง
ครับ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นหัวหน้าพรรคอันดับ 2อันดับ 2ฝ่ายค้านไง
ในฐานะของพรรคอันดับสองในฝ่ายค้าน ก็ต้องทำหน้าที่
ก็ หัวหน้าพรรคด้วยไง
คุณเนี่ยอย่าทำเป็นปรามาสลุงป้อม
ไม่ได้ปรามาสอยากเห็นคนละเรื่อง
ลุงผมเนี่ยเคยทำงานชิ้นหนึ่งตอนทำเรื่องของ B10
อ๋อไปด้วยตอนที่ไปเปิด
ที่กระบี่
กระบี่สุราษฎร์ที่ไปเปิดแล้วลุงป้อมไปเปิดงาน
ลุงป้อมไปเปิดงาน ลุงป้อมสามารถที่จะพูดเรื่องของ
มี
พลังงานเอาปาล์มน้ำมันมาแปลงมาเป็นรายได้ของเกษตรกรและสร้าง เป็นส่วนผสมของพลังงานได้อย่าง smooth เลย
ต อนนั้นลุงป้อมกำกับกระทรวงเกษตรเนี่ยนะกำกับเป็นรองนายกกำกับด้วย
เพราะฉะนั้นการอภิปรายถ้าหากว่า ลุงป้อมจะอภิปรายจริงนะผมเชื่อว่าไม่ใช่คำพูดเดียว
ไม่ใช่สั้นๆเหมือนก่อนเนี่ย
ไม่ใช่สั้นๆ <laughs> เห
คือ
มือนตอนที่ไม่จริงครับ
ประวัติศาสตร์ของการ ขึ้นพูดของลุงป้อมมี2เคสที่คนจดจำ เคสหนึ่งที่ถูกซักฟอกไปข้ามวันข้ามคืน 2-3 วันแต่แล้ววันท้ายลุงป้อมลุกขึ้นมาพูดแนะนำตัวผมพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดไม่จริง
ผมได้ฟังการ อภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะฮะ ผมว่าท่าน พูดทั้งหมดนั้น ไม่เป็นความจริงเลยนะครับขอบคุณครับ ท่านประธานครับ
แล้วก็นั่งแล้วอีกกรณีหนึ่งที่มีถามว่าตอนมีถูกพาดพิงว่ามีส่วนร่วมในการรัฐประหาร
รัฐประหาร
แล้วไม่ได้พูดแล้วชี้ไปที่พลเอกประยุทธ์ <laughs> คนนี้
คนนี้
นั่นแหละที่คนภาพจำในการอภิปราย
เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่3 ป 3 เปอร์อะไรอย่างเงี้ย นะพูดไปเรื่อย นะ เอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับ
เหมือนครั้งนี้จับตาลุงป้อมอีกทีแต่ คนหนึ่งแนะนำบอกว่าลุงป้อมเนี่ยไม่ควรอภิปราย
ใครอ่ะ
คนนี้คือเคยเป็นคนรักข้างกายของลุงป้อม
อ๋อลูกรัก
ลูกรักเลยและแนะนำเลยว่าถ้าใครรักลุงป้อมเนี่ย ไม่ควรแนะนำหรือว่ายุยงส่งเสริม <laughs> ยุยงส่งเสริมให้ลุงป้อมเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายถ้าใครรักลุงป้อมจริง นะ
อ๋ออย่าให้แต่ใส่ช้างเข้าไปชนเลย ให้บรรดาไอ้เขาเรียกอะไรไอ้เท้าจตุรบาลทั้งสี่เนี่ยเป็นคนทำเถอะ
คืออย่าให้ลุงป้อมมาอภิปรายเลย คนคนนั้นคือ ผู้กองธรรมนัสครับ
ในฐานะที่ท่านก็เป็นหัวหน้าพรรค หนึ่งซึ่งอยู่ฝ่ายค้านก็ท่านก็มีสิทธิ์อภิปราย นะครับตามสไตล์ของท่านพูดในฐานะที่เคยใกล้ชิดนะครับถ้าผมยังอยู่ผมคงไม่ให้ท่านอธิบาย คือถ้าคนรักท่านก็ต้องรักท่านจริงๆพูดอย่างนี้ดีกว่า
ถ้ารักท่านก็คือไม่ให้ท่านอภิปรายเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ผมไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าผมหมายถึงถ้าผมยังอยู่นะครับ
นี่พูดในฐานะคนแบบรักคนหวังดีกับลุงป้อมนะผู้กองบอก
ผู้กองพูดในฐานะคนเคยอยู่ในพรรคเป็นเลขาธิการพรรค
ใช่ ต้องบอกว่าตอนผู้กองอยู่เนี่ยถือว่าเป็นลูกรักอีกคนนะแต่ออกมาไม่ค่อยสวยก็เนี่ยจบมาไม่ค่อยดีกันนะแต่ตอนอยู่เนี่ยเป็น
ใช่ ใช่ อ่ะ ทีนี้พี่วีบริบทของการเคลื่อนของลุงป้อม
ครับ
กับบริบทของความขัดแย้ง
พรรคร่วม
ในพรรคร่วมรัฐบาล
น่าจะเป็นเรื่อ
และถ้าลุงป้อมจะนำพาพรรคพลังประชารัฐ
งเดียว
เข้าไปเป็นหนึ่ง
ครับ
ในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วถ้าลุงป้อมอภิปรายและคนในพรรคพลังประชารัฐอภิปรายนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันไม่เท่าเป็นการตอกลิ่มเข้าไปหรอ
ไม่ก็อภิปรายทั่วๆไปเพราะสิ่งนี้ก่อนหน้านี้ที่พรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะมี
ฮะ
3-4 เรื่องนะ
อ่า
ที่จองกฐิน 1ก็เรื่องของชั้น 14 2เรื่องของ
อืม
Entertainment Complex
อืม
3เรื่องของไอ้พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา MOU
อืม
44ใช่ไหมพวกเนี้ยที่ฝ่ายค้านจะจอง
อืม
ไม่ใช่พลังประชารัฐจะจองกฐินถามว่าก็เป็นหน้าที่อะถ้าเกิดเราพูดแนะนำข้อเสนอแนะรัฐบาลว่าควรไปจัดการเรื่องนู้นอย่างนี้อย่างดี
อืมจองกฐิน อืมอืม
สร้างสรรค์เป็นรัฐบาลเนี่ยรับได้
อ๋อรับได้
แต่ถ้าแบบชั้น14ลุงป้อมไม่น่าพูดชั้น14ต้องให้คนอื่นลุงป้อมอาจต้องพูดเรื่อง
เออ ขุนพลถ้าเปิดศึกเมื่อไหร่นะมันจะเข้าตัว
ลุงป้ อมน่าจะพูดเรื่องถ้าจะพูดนะเรื่อง Entertainment Complex ไม่เอาคาสิโน
อ่า อ่า
Entertainment Complex มีได้แต่ไม่มีคาสิโน
อ่า
นี่เขียน บทน่าจะเป็นแบบนี้ดีกว่า
อ่าอ่า
ถ้า MOU 44เนี่ยจะถูกย้อน
อ่ะ
เพราะลุงป้อมเคยเป็นประธานศึกษาเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ประธานคณะกรรมการเทคนิคในการเจรจาว่าด้วยเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา
คือขึ้นอภิปรายเพื่อมีตัวตนบทบาทในทางการเมืองแต่ว่าอภิปรายแล้วจะทิ่มแทงรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ประเด็นแต่หน้าที่ควรทำ
อืม อ้าว ประเด็นต่อมานี่ผมพยายามซักแทนคุณผู้ชมนะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่า
<laughs> มาทักอะไรผม
ปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งระหว่างค่ายแดงกับค่ายน้ำเงินเนี่ย
แรง
มันรุนแรงถึงขนาดต้องปรับกันออกและก็เปลี่ยนกระทรวงกันไหม
คือมัน ถ้าดูตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้น
อ่า
แต่ระยะโอกาสเป็นไปได้มีเพราะฉะนั้น
อืม
ความพร้อมของทุกพรรคต้องเตรียมพร้อม ฝ่ายค้านนะเอาตามรายชื่อที่ลงซักฟอกแล้วกัน
อืม
เพราะหลายคนถูกดูดไปแล้ว <laughs> ตัวเลข166
166
ฝ่ายค้านตอนนี้มี166เอาแค่นี้เพราะคนอื่นที่มีชื่อถูกดูดไปแล้ว
คือฝ่ายค้านล้มรัฐบาลไม่ได้หรอก
นะ 166เนี่ยแล้ววันก่อนผู้กองออกมาพูด
ว่า
ว่ากล้าทำเนี่ยมีทั้งหมด34พี่โอ กล้าทำที่พี่โอรับรู้มาตลอดชีวิตเนี่ยมี24ใช่ไหม แล้วมาจากไหน10
24
มาจากไหน10
มันมาจากลุงกับ
ไม่มีชื่อเลยแต่ว่ามาจากไหน10 มาจากพลัง
มันมาจากลุงกับไอ้ไทยสร้างไทย
มาจากไทยสร้างไทยมาจากพลังประชารัฐมาจากพรรคฝ่ายค้านเขาแค่บอกวันนี้เขาแค่บอกว่า10นั้นมาจากพรรคฝ่ายค้าน
เนอะ
อยู่ในพรรคนั้นแต่ว่าฝากไว้ก่อน166สมมุติว่า รัฐบาลเพื่อไทยกับภูมิใจไทยไปไม่ได้แล้วกัน ตอนนี้เขายังตบจูบกันอยู่ไปไม่ได้เนี่ย ภูมิใจไทย68
68หายไป
หายไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งของตอนนี้มัน492ใช่ไหม เพราะนั้น68หายไปก็ยังเกินครึ่งนิดหน่อย
68ก็จะมารวมกับ
166 166
16ก็มารวมกับพรรคส้ม
ก็166ไงก็เอาฝ่ายค้านทั้งหมดแล้วกันที่มี166อ่ะ
อ๋อ
166เนี่ยยังมีแฝงที่ผู้กองพูดถึงอีกประมาณ10นะ
อันนี้กรณีไม่ดึงพลังประชารัฐเข้าไป
ไม่ดึงพลังรัฐก็แต่มันสุ่มเสี่ยงมันครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งมันก้ำกึ่ง
ผมเข้าใจว่าเกินไปไม่เกินประมาณ
10
10เสียง
นะ
สุ่มเสี่ยง
10เสียงก็เอา20มาเติมได้ไหม
โอ้ก็จะทำให้
20 ของพลังประชารัฐก็ดูห่างสัก30 40ก็ยังดีอยู่สัก40แล้วก็จากฝ่ายค้านที่แฝงอยู่อีก10
แต่ลุงป้อมต้องเข้าร่วมไหม
ก็ไอ้นั่นเป็นเรื่องของลุงป้อมอาจจะส่งคนอื่นก็ได้นี่
เพราะถ้าลุงป้อมเข้าร่วมมันก็คล้ายๆว่า รัฐบาลแพทองธารก็ ถมน้ำลายลดต้นหน้าตัวเองไง
มันจะไม่จำเป็นลุงป้อมให้คนอื่นก็ได้ให้ลุงป๊อตให้ใครก็เป็นก็ได้นี่ลุงป้อมเคยเป็นรัฐมนตรีไปแล้วไง
อ๋อ
หรือว่าให้
แสดงว่า
คุณโอชัยวุฒิใครแล้วแต่เป็นรัฐมนตรีคุณสนธิรัตน์คุณอุตมะยังอยู่อีกหลายเยอะ
อ๋อคุณ
ยังอยู่เยอะที่เป็นแบบแกนของไอ้พลังประชารัฐอะที่เป็นมือเศรษฐกิจอะเช่นคุณสนธิรัตน์คุณอุตมะอยู่นี่นะ
อ๋อ
ใช่ไหมคุณโอชัยวุฒิจากสิงห์บุรีก็อยู่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ก็ต้องโอมี20ก็ได้เท่าไหร่ล่ะหนึ่งว่าการหนึ่งช่วยเหรอ
โอ
20อ่ะหนึ่งว่าหรือว่าค
้ใช่ใช่ใชุ่
ณสันติอ่ะอยู่นี่นะ
เออใช่
กวนคุณสิคุณกวนคุณวราเทพอ่ะ
ยัง ก็อยู่นี่
กวนคุณตรีนุชอ่ะ
อยู่นี่
เห็นยังคุณตรีนุชก็เคยเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ
ใช่
เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องลุงป้อมแบบคือพลังประชารัฐเข้าก็ไม่จำเป็นลุงป้อมต้องเป็นรัฐมนตรี
แสดง แต่มันไม่เหมือนเพราะลุงป้อมเป็นคนดูแลทั้งหมดไง
ไม่ต้องก็เห็น กระทรวงเกษตรผู้กองเป็นรัฐมนตรีไหมล่ะ
เหมือนเป็นรัฐมนตรี
มันเป็นรัฐมนตรีไหมล่ะ
แสดงว่าตอนนี้การเคลื่อนของพลังประชารัฐ
น่าสน
เป็นการไปตัดสูตรรอไว้ก่อน
อันนี้ใจคำสูตร
ใช่ไหม
ตัดสูตรก่อน
ตัดสูตรรอไว้ก่อน
ตัดสูตรงานแต่งไว้ก่อนก็มีมามั่นก็ขอแน่นอน
แต่ว่าการเข้าร่วมรัฐบาลไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะเพราะเชื่อได้ว่าหลังจาก4ผู้ยิ่งใหญ่
คุยกันแล้วเมื่อที่2 มีนา
คุยกันเมื่อวันที่ 2 มันจะทำให้บรรยากาศ
อ๋อมัน drop ลงใช่ไหม
drop ลงแล้วหลังจากนี้รอดูว่าการพูดคุยนั้นจะดีขึ้นหรือไม่
drop ลง ตุกติกอีกหรือไม่เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของ พลังประชารัฐถือว่าเป็นทิศทางทางการเมืองที่ไม่ว่าฝ่ายการเมืองไหนเขาก็อ่านเกมนี้ออกเพราะการตัดสูตรแต่งตัวรอขยับทางการเมืองบ้างเพื่อเห็นว่าเรายังมีตัวตนยังมีคุณค่ายังเป็นตัวแปรสำคัญในกลเกมของการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะไม่แปลกที่ลุงป้อมและพลังประชารัฐเนี่ยขยับตัว